เครื่องเลเซอร์ทุกเครื่องนะครับ สามารถยิงภาพแกะสลักได้หมดนะครับ ก็คือว่า หลักการของมันแล้วเนี่ย การยิงภาพมันจะยิงเป็นจุดนะครับ ยิงเป็นจุด อันนี้เป็นภาพที่เราแต่งแล้วนะครับ นี่เป็นภาพปกติ จะเห็นไหมครับว่ามันแตกต่างกันนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรม ที่สมาชิกในกลุ่มเรียนของเราเนี่ยใช้อยู่นะครับ ก็จะมี coreldraw laser นะครับ Auto Laser RDwork lightburn นะครับ เราไปดูกันว่า coreldraw นะฮะ coreldraw มันแต่งภาพยังไงนะครับ ไม่ใช่ มันยิงภาพไง มันแปลงภาพยิงยังไงนะครับ หลักการก็คือ เราต้องทำมันเป็นจุดนะครับ ก็คือไปที่ Grayscale เสร็จแล้วเราก็ เปลี่ยนเป็น convert to bitmap นะครับ ให้เรา เลือกตรงนี้จะเป็นความละเอียดของมันนะครับ ยิ่งค่ามากจุดเราก็จะเล็กลง แล้วเราก็ไปที่ Black and White ก็จะเลือกเป็น จาวิทหรือว่าเป็น ค่าพวกนี้นะครับ แต่ว่าค่าที่นิยมใช้ที่สุดก็คือจาวิท คุณจะเห็นว่าเป็นจุดใช่ไหมครับ แบบนี้ แค่นี้เราก็ยิงภาพนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นของส่วนของcoreldraw laser แบบนี้ ต่อไปเป็น Auto Laser นะครับ ก็จะสังเกตว่า หน้าต่างหน้าจอเนี่ยมันจะ ไม่เหมือนกับ Coreldraw นะครับ ส่วนมากแล้วหน้าจอ ของโปรแกรมทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นของ RDwork RDwork ก็เป็นแบบนี้คล้ายๆกันนะครับ lightburn ก็จะคล้ายๆกันเหมือนกัน Auto Laser นะครับ เราก็ Import เข้ามา กดผิด Import เข้ามา ให้เราเลือกรูปภาพนะครับ แล้วเราก็กดที่ BMP ตรงนี้ เราต้องแปลงให้เป็นจุดนะครับ คือให้เรามาติ๊กที่ตรง diffusion นะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับได้นะครับ กด test เราก็จะเห็นจุดนะครับ ยกตัวอย่างผม จะยิงใส่ไม้เนี่ย ส่วนมากเขานิยมใช้กันที่ 300 นะครับ แล้วกด test เห็นไหมครับ พอซูมไปใกล้ๆเราจะเห็นว่ามันเป็นจุดนะครับ อันนี้คือการยิงภาพนะครับ ก็เครื่องเลเซอร์มันยิงขาวดำนั่นแหละครับ แต่เราทำให้เป็นจุด ยิงได้ทุกเครื่องนะครับ เราสามารถ เซฟภาพนี้เป็นจุด แล้วก็ไปยิง ในเครื่องอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้ แล้วก็เซฟเป็นจุด ก็จะเลือก Export ออกไปนะครับ Export เป็น BMP ก็ได้นะครับ ก็ต้องลองดู ครับ โอเค แล้วถ้า ภาพที่ไม่แต่งนะครับ ภาพที่ไม่แต่งจะเป็นยังไง นี่ เวลาเราแปลงเป็นจุดแล้วเนี่ย มันก็จะยิงออกมาได้ไม่สวยนะครับ แต่ถ้าเราแต่งแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งในคอร์สของเรามีสอนนะครับ มีสอนการแต่งภาพ การยิง การหาความเร็ว การ หาละความเร็วกับไฟว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ละวัสดุต้องมีการคำนวณแบบไหนนะครับ จะดูแล้วว่ารูปนี้มันไม่ได้เป็นจุดใช่ไหมครับ เนี่ยมันก็เป็นภาพธรรมดา เราก็ต้องคลิก แล้วเราก็ต้องไป BMP ใส่ความละเอียดนะครับ ติ๊ก แล้วก็เทสนะครับ ก็เห็นว่าเป็นจุด มันก็จะมาโชว์ตรงนี้คำสั่ง ให้เราดับเบิลคลิก เราก็ใส่ความเร็วแล้วก็ความละเอียดแล้วก็พลังงานก็คือความแรงของเลเซอร์นะครับ แล้วกดโอเค แล้วเราก็ส่งไปให้มันสตาร์ทไปที่เครื่องเลยก็ได้ ก็มีแค่นี้ครับการยิงภาพการแปลงภาพให้มันยิงได้นะครับ จำไว้นะครับว่าต้องทำมันเป็นจุด ต่อไปเรามาดูที่ RDwork นะครับ RDwork ก็คล้ายๆกันนะครับ import เข้ามา เป็นภาพ3มิตินะครับ เราก็ไปที่ BMP เหมือนกันครับ เห็นไหมครับมันจะคล้ายๆกัน BMP ถ้ากด yes นะครับ มันจะเข้าไปโหมดของ แต่งภาพ หน้าจอหายไปแล้ว โอเคไม่เห็น เราต้องกด no นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ ให้เราติ๊ก ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก dot graphic แล้วกด test กด apply ตรงนี้ถ้าเราจะเซตความละเอียดนะครับ ให้เรามาติ๊ก ให้เราใส่เข้าไป ถ้าผมใส่50 apply to view นะครับ มันก็จะเห็นว่าจุดมันใหญ่ขึ้นนะครับ ใส่ 400 นะครับมันก็จะเล็กลง ก็จะละเอียดขึ้นนะครับ แล้วกด apply เข้าไป ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ ตกลงแล้วก็กดโอเค เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นจุด แล้วเราก็สั่งยิงได้เลยนะครับ โดยที่เราต้องมาปรับความเร็ว ความแรงนะครับ ความแรงของเลเซอร์ นี่นะครับ ตรงนี้มันจะอธิบายบอกว่า DPI กับมิลลิเมตรเนี่ย มันสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ถ้า 500 DPI ก็เท่ากับ 0.0508 ก็คือว่ามันจะขยับไปข้างละ 0.05 นะครับ ขยับไปข้างละนิด ข้างนิด ข้างนิด ข้างนิดนะครับ ถ้าผมใส่เป็น 200 DPI ก็จะเท่ากับ 0.12 นะครับ ถึงภาพเราจะเป็นจุดเล็กนะครับ แต่ว่าถ้าเรา ตั้งให้มันยิงไม่ละเอียดนะครับ มันก็จะยิงไม่ละเอียด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งให้มัน balance กันนะครับ แล้วเราก็กด start หรือว่าส่งไฟล์ออกไปที่เครื่อง ต่อไปเป็น lightburn นะครับ เราก็ import เข้ามา นี้ Lightburn มันจะมาคลิกตรงนี้นะครับ double click มันจะขึ้นมาให้เราเลือก นี่นะครับเขาบอกว่าจาวิทเขาก็จะบอกว่าเป็นการเลือกที่ smooth ที่สุดนะครับ เป็นการยิงภาพ smooth แล้วก็มีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ grayscale จะเป็นแบบการยิง แบบ มันจะลดพลังลงเอง มันไม่ได้เป็นจุดนะครับ มันจะใช้ PWM อันนี้มันลึกหน่อย ส่วนมากแต่ส่วนมากยิงเป็นจุดจะง่ายกว่านะครับ จาวิท DPI เห็นไหมครับความละเอียด ตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่มันจะเลื่อนออกไปเนี่ย ครั้งละเท่าไหร่ ซ้ายขวาซ้ายขวามันจะเลื่อนไปครั้งละเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แค่นี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ส่งออกไปเครื่องก็สตาร์ท จบนะครับ นี่เป็นการ ยิงภาพของเครื่องเลเซอร์แต่ละเครื่องทุกเครื่องสามารถยิงได้นะครับ หลักการแล้วก็คือ มันจะยิงสีดำใช่ไหมครับ ตรงไหนเป็นสีดำมันยิงหมด แสดงว่า ตรงไหนที่เป็นจุดสีดำมันยิงหมด เพราะฉะนั้นแล้ว ก็แปลงมันเป็นจุด มันเป็นจุดถี่ๆจุดห่างๆก็ตามสเกลสีนะครับ โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับคอร์ส ออนไลน์นะครับ สอนแต่งภาพแกะสลักสำหรับเลเซอร์นะครับ มีทั้งการแกะสลัก3มิติ แล้วก็ แกะแต่งภาพคนนะครับ คือภาพในโลกนี้คุณจะยิงภาพไหนก็ได้นะครับ เท่าที่คุณสามารถหามาได้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ